สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอ๊ะ มีโทรศัพท์เดี๋ยวขอรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แหมพอดีมีโทรศัพท์เข้ามานะคะ ก็ได้โอกาสคุยเรื่องมารยาทการพูดโทรศัพท์กับเพื่อนๆเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ในช่วงที่เรายังไม่มี 3G เนี่ยนะคะ เราก็ยังเป็นการคุยโทรศัพท์โดยไม่เห็นหน้ากันอยู่ เพราะฉะนั้นการคุยโทรศัพท์โดยการใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวลหรือว่าการใช้ถ้อยคำที่สุภาพเนี่ยก็จะทำให้เพิ่มเสน่ห์ในการ คุยโทรศัพท์ให้กับเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามารยาทการคุยโทรศัพท์เนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะมารยาทเริ่มแรกของการพูดโทรศัพท์นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องพูดคำว่าสวัสดี จริงๆคำว่าสวัสดีนี่เป็นคำที่น่ารักนะคะ ไทยๆดีดีกว่าฮัลโหลอีกนะคะ พอเรายกหูโทรศัพท์ขึ้นมาเราก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับนะคะ แล้วก็ถ้าเผื่อว่าเราอยากจะให้ใครที่ให้ข้อมูลเราขอข้อมูลเขาเราอาจจะใช้คำว่าขอโทษนะคะ ขอโทษก่อนแล้วก็ ช่วยกรุณา บอกข้อมูลตรงนี้เราหน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าในกรณีที่ให้เขารอสาย เราก็ใช้คำว่าขอโทษได้เช่นเดียวกันค่ะ ในกรณีที่เขาให้ข้อมูลเราหรือว่าทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับเราก็กล่าวคำว่าขอบคุณ ง่ายๆอย่างนี้นะคะ ใช้คำสั้นๆ3คำให้ติดเป็นนิสัยก็คือ สวัสดี ขอบคุณแล้วก็ขอโทษค่ะ อีกอย่างนะคะการพูดโทรศัพท์เนี่ยควรจะยิ้มก่อนพูด หรือว่าที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า put your smile in your voice นะคะ เนื่องจากว่าการคุยโทรศัพท์เนี่ยเป็นการที่เราไม่เห็นหน้ากัน เพราะฉะนั้นน้ำเสียงสำเนียงต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยรับรู้ถึงอารมณ์ของคนพูดได้ค่ะ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในการที่เราคุยโทรศัพท์กับคนแปลกหน้าหรือคนที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยการตีสนิทเนี่ยบางครั้งมากเกินไป มันก็ดูไม่น่ารักนะคะ อย่างเช่น โทรศัพท์ไปหาใครที่เราไม่รู้จักแล้วไปเรียกเขาด้วยสำเนียงที่คุ้นเคย เช่น เจ๊อย่างงู้นเฮียอย่างนี้นี่บางทีมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ ใช้คุณก็จะดูเป็นกลางๆดีค่ะ ค่ะการคุยโทรศัพท์นะคะ หรือพูดโทรศัพท์เนี่ย เวลามีสายเข้า ถ้าโดยมารยาทแล้วเราก็ไม่ควรจะปล่อยให้คนปลายสายเนี่ย รอนานเกินไปนะคะ คือถ้าดังสัก 2-3 กริ้งก็รับก่อนก็จะดีนะคะ แล้วก็การตั้ง เพลงรอสาย ถ้าโดยมารยาทก็น่าจะเป็นเพลงซึ่ง เป็นเพลงเพราะๆหรือว่าเพลงที่รับกันได้นะคะ อย่างเสียงหมาเห่าหรือว่าเสียงกลด่าอย่างเงี้ยก็ไม่ควรจะตั้งไว้ในเสียงรอสายนะคะ มารยาทอีกอย่างหนึ่งของการคุยโทรศัพท์ก็คือเราจะไม่รับประทานอะไรในปากไปด้วยเพราะว่าเวลาที่เราคุยโทรศัพท์แล้วก็เคี้ยวไปด้วยเนี่ยเสียงมันจะเข้าไปในโทรศัพท์นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราควรจะรู้จักกาลเทศะก็คือว่าไม่โทรไปหาใครที่ไม่ได้สนิทคุ้นเคยมากในยามวิกาลหรือถึงสนิทคุ้นเคยก็ตามนะคะถ้าไม่มีธุระด่วนจริงๆเนี่ยเวลายามดึกหรือยามเช้าเกินไปเนี่ยก็ไม่ควรโทรหาค่ะ ค่ะสุดท้ายนะคะการจบบทสนทนานะคะก็ควรจะเป็นการจบลงด้วยมิตรภาพแล้วก็ความสบายใจนะคะโดยมารยาทแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่ามีคนโทรมาหาเราก่อนเนี่ยเราควรจะให้ปลายสายเนี่ยเป็นคนจบบทสนทนามากกว่าที่เราตัดบทเองนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะการคุยโทรศัพท์เมื่อเรายังไม่มี 3G ยังไม่เห็นหน้ากันนะคะเพราะฉะนั้นการยิ้มก่อนคุยแล้วก็การรักษาระดับอารมณ์เนี่ยก็จะทำให้ เพิ่มเสน่ห์ให้กับเราในการพูดโทรศัพท์ด้วยนะคะแล้วก็เป็นการรักษามารยาทสากลด้วยค่ะง่ายๆแค่นี้เองนะคะสำหรับมารยาทในการคุยโทรศัพท์ค่ะ